ผมเชื่อว่าทนายเดชาสู้ไม่ได้หรอกแค่ปานเทพก็เหนื่อยละแค่อาจารย์ปานเทพก็เหนื่อยละ ผมถามหุ้นส่วนคิดว่าระหว่างคุณสนธิ กับทนายเดชาเนี่ย ไกลถ้ามาโต้วาทีกันหรือมาสู้กันในกลยุทธ์ต่างๆใครชนะ นะครับ ถามหุ้นส่วนเลย นะฮะตอบคำถามใต้คลิปหน่อยคิดว่าใครเป็นคนชนะการนี้ระหว่างคุณสนธิกับทนายเดชา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นทางสังคมบ้างนะครับ ว่าการเมืองมาตลอดนะสังคมตอนนี้ผมก็มาผสมเพิ่มบ้าง นะครับประเด็นวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของคุณสนธินะกับทนายเดชากับตั้ม นะฮะที่ผ่านมาก็คงเห็นชัดเจนแล้วนะฮะผมก็ถามว่าใครจะรอดนะผมก็ชี้ไปแล้วว่าใครจะรอดและก็ใครจะไป ไฟกันนะฮะระหว่างตั้ม นะฮะ เดชารวมกันฟัด คุณสนธิลิ้มทองกุล
คำพิพากษาค่ะ คุณสนธิโอบกอดให้กำลังใจอีกสองท่านที่ตกเป็นจำเลยร่วมกันนะคะ ก่อนที่จะออกมาโทรศัพท์แจ้งข่าวผู้ใกล้ชิด จากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็นำตัวทั้ง3ท่านมายังห้องควบคุมตัวใต้ถุนศาลค่ะ
ครับเมื่อเวลา 11 โมงนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็
ครับนี่แหละครับก็เป็นคดีของคุณสนธินะครับเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตนะครับฟังแล้วเป็นไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสนธิถ้าเราก็เคยทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์ทนายตั้ม นะครับว่าเป็นโจรเป็นอะไรต่างๆเพราะตัวคุณเองก็ไม่ใช่คนใสสะอาดอะไรต่างๆนะครับนั่นคือคำพิพากษาซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณได้ทำผิดจริงนะครับอันนี้ก็ความเสียหายต่อธนาคารนับพันล้านบาทเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนตาสว่าง นะครับอย่าไปฟังน้ำลายของใครบ้างนักนี่คือคำพิพากษาของศาลที่ยืนยันว่าคุณสนธิผิดจริงและเป็นการกระทำที่ร้ายแรงนะครับเป็นเรื่องร้ายแรงเลยกระทำผิดกฎหมายหลักทรัพย์ก็คือการทุจริตการแสวงหาประโยชน์การจัดทำรายงานการประชุมอะไรต่างๆที่มันไม่ได้เป็นความจริงเป็นความเท็จทำให้ธนาคารต้องเสียเงินเสียทองไปปล่อยเงินกู้ไปนะครับนี่นะครับก็เป็นบทเรียนนะครับเห็นว่าคนเราเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ใสสะอาดอย่าไปวิจารณ์ว่าทนายตั้มเป็นโจรนะครับอันนี้ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นพี่เดเนี่ยคนตรงไปตรงมาไม่ใช่น้ำลายจะพูดอะไรต้องมีหลักมีฐาน นะครับนะตาสว่างเลยไหมครับเพราะฉะนั้นเราเอาเรื่องจริงเอาคำพิพากษาของศาลซึ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะขอบพระคุณนะครับคลิปรายการจากเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะครับเป็นข่าวที่ดีมากเลยข่าวที่นะครับนะไม่มีอะไรนะครับถ้าผมไปอัดถั่วดำถั่วแดงอะไรใครก็เอามาเปิดเผยผมไม่ฟ้องนะเอามาแถลงข่าวเลยนะ
อันนี้ไม่ฟ้องเขาเหรอ
ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
ค่ะ
ว่างๆไปสัมภาษณ์หน่อยเอาผู้เสียหายให้เขาพูดเอ่ยชื่อเลยผมไม่ฟ้องหรอกเพราะผมไม่ได้ทำผมยินดีเลยไม่ฟ้องนะออกมาเลยนะ ครับถั่วดำถั่วแดงถั่วอะไรต่างแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยชอบกินถั่วนะผมส่วนใหญ่กินไวน์จะมีพวกสเต็กพวกอะไรอาหารทางยุโรปนะไอ้พวกถั่วดำถั่วอะไรนี่ผมไม่ค่อยถนัด อาจจะจำผิดคนไหมหรือว่าเรื่องตัวเองมาเล่าหรือเปล่าเราไม่รู้นะ แต่ของผมไฮโซหน่อยนะเวลาผมไปกินนะอาหารอิตาเลียนอะไรเงี้ยนะครับ
ก่อนสิ้นปีนี้คุณจะรับรู้ละว่าผมทำอะไรกับคุณบ้างคุณเดชาคุณรู้ใช่ไหมคุณก็เป็นทนายคุณเช็คกฎหมายได้ใช่ไหมถ้าศาลพิพากษามาว่าคุณหมิ่นประมาทผมฟ้องคุณเป็นกรรมนะคุณเดชาจำเอาไว้นะถ้า12กรรมทั้ง12กรรมคุณหมิ่นประมาทผมเนี่ยนะเวลาศาลลงก็ลงเป็นกรรมอาจจะกรรมละ6เดือนอ่ะ10กรรมก็5ปีไม่ใช่เหรอตอนนั้นผมยืนยันนะเป็นสัจวาจาที่นี้นะว่า ผมไม่รับกระเช้าดอกไม้ไม่รับการกราบคลานขอโทษคุณจะคลานเข้ามาจากประตูบ้านพระอาทิตย์เข้ามาหาผมผมไม่ให้เข้า สุดซอยครับคุณเดชาผมบอกและนี่คือ สุดซอยจริงๆอีกอย่างหนึ่งคุณเคยคิดบ้างหรือเปล่าคุณก็เป็นทนายคุณไปเอาคำพูดคนโน้นคนนี้ขนาดคุณเอาข้อความหรือว่าคำพิพากษา ศาลออกมาคุณยังพูดไม่หมดเลยคุณพูดเอาเฉพาะส่วนที่ผมเสียหายซึ่งในข้อเท็จจริงแล้ว ถ้าคุณฉลาดคุณต้องดูคำฟ้องคุณก็รู้ว่าผมไม่ได้โดนฟ้องเรื่องคดีฉ้อโกงเงินไม่เหมือนคุณตั้มเพื่อนรักคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดโกงเงินเข้าไปผมโดนฟ้องในกรณีเดียวและมันต่อเนื่องไปก็คือเอาบริษัทผิดพระราชบัญญัติหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ แล้วถ้าคุณอ่านคำพิพากษาให้ดีๆผมหวังว่าคุณคงอ่านภาษาไทยออกนะในคำพิพากษาไม่มีระบุว่าผมได้ฉ้อโกงเงินธนาคารไม่มีถ้าผมฉ้อโกงจริงคำพิพากษาต้องบอกว่าให้ผมชดใช้เงินให้ธนาคารเท่านี้เท่านี้ใช่ไม่ใช่คุณเป็นทนายนี่แต่มันไม่มีเพราะว่าผมไม่ได้ฉ้อโกงธนาคารคุณเดชาหวังว่าคุณฟังรายการในวันนี้เนี่ยนะฟังโดยที่คุณไม่เมานะตั้งใจฟังให้หน่อยนะแล้วคุณก็ไปซักถามแล้วไอ้ที่ข้อมูลบ้าๆบอๆคุณบอกว่าผมเนี่ยตบทรัพย์คนการตบทรัพย์คนด้วยการไปด่าการบินไทยเพราะว่าผมไม่พอใจที่ผมประมูลงานไม่ได้หรือไม่ได้งานประมูลผมว่าคุณเนี่ยเป็นสุดยอดของความต่ำเตี้ยเรี่ยดินคุณพูดเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลยแล้วคุณบอกว่าผมไปตบทรัพย์เขาเรื่องเรือดำน้ำคุณเดชาคุณจะบ้าหรือเปล่าคุณคิดว่าพยานคนที่เอาข่าวมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยเขากล้ามาเป็นพยานให้คุณไหมให้ตายเลยเขาไม่กล้าหรอกเพราะอะไรเพราะเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาบอกคุณเป็นเรื่องโกหกและเขาจะโดนคดีเรื่องให้การเท็จอีกคุณเดชาคุณคิดให้ดีๆนะผมบอกทนายตั้มแล้วว่าทะลึ่งมาเล่นกับผมผมพูดซ้ำอีกทีนะขออนุญาตคุณเนี่ยทะลึ่งผมบอกทนายตั้มว่าเด็กเมื่อวันซืนคุณก็เด็กเมื่อวันซืนคุณเพิ่ง50เองผม78แล้ว สุดท้ายของที่สุดเนี่ยคุณจะกลัวผมปีหน้ากลัวแบบเรือหายกลัวจนนั้นคุณไม่รู้จะทำอย่างไรถึงจะมาให้ผมให้อภัยคุณได้เพราะผมรู้มาว่าคุณนี่เป็นคนขี้ขลาดตาขาวปากกล้าขาสั่นเก่งเวลาที่เมาวายแล้วก็ไลฟ์อยู่ในช่องของตัวเองคุณเดชาวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงคุณเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นแล้วผมจะเริ่มออกอาวุธละใจเย็นๆก่อนสิ้นปีนี้จะมีดาบฟ้าฟื้นฟันออกไปทีดาบหนึ่งก่อนแล้วปีหน้าพอเรื่องเดินไปใกล้จบผมจะเอาหอกโมกขศักดิ์ปักอกคุณตอนนั้นแล้วคุณก็จะเชื่อว่าผมเป็นคนจริงแล้วคุณท่องจำคำพูดผมไว้นะคุณเดชาผมเนี่ยแม่งไปสุดซอยกับสิทธาเบี้ยบังเกิดก็สุดซอยกับคนอย่างคุณก็สุดซอยผมไม่มีอะไรเสียใจเลยผมถือว่าผมทำบุญคุณให้กับประชาชนขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมที่ยังเชื่อใจผมประวัติผมไม่มีเสียที่บอกว่าผมไปตบทรัพย์เขาไปเรียกเขาโน่นนี่นั่นไปโจมตีโจ๊กนะฮะสุรเชษฐ์หักพานถ้าไปฟังเนื้อหาที่ผมพูดถึงสุรเชษฐ์หักพานแล้วจะเห็นว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่มีใครพูดถึงเพราะก็ไม่ใช่เพราะมีสุรเชษฐ์หักพานมีสิทธาเบี้ยบังเกิดถึงยิ่งใหญ่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วสิทธาเบี้ยบังเกิดก็เป็นคนเดียวที่ไม่มีใครกล้าแตะทำไมคุณเดชาไม่มองในมุมกลับละว่าผมเนี่ยทำคุณูปการให้กับสังคมไทยผมไม่ได้ไปข่มขู่ใครใช่ไหมส่วนคุณเดชาเคยไปข่มขู่ใครหรือเปล่านั่นผมไม่รู้จริงๆขนาดมีคนเล่าให้ผมฟังว่าผู้กำกับโจ้ถุงดำที่อยู่ในคุกนั้นเคยให้การว่า เคยพูดว่ามีทนายคนหนึ่งบอกว่ามีคลิปที่ผู้คนตายนั้นเสียชีวิตนั้นใส่ถุงดำที่ผู้กำกับโจ้คลุมอยู่ถ้าไม่ให้เปิดขอ10 ล้านทนายโจ้ก็บอกว่าไม่ให้คลิปนั้นเลยถูกส่งต่อมาที่ทนายตั้มผมไม่รู้ว่าใครทราบช่วยบอกหน่อยได้ไหมคุณเดชาพอรู้ไหมครับว่าใครแต่จริงๆก็ไม่ยากนะผมว่าจะทำเรื่องขอเข้าไปสอบถามผู้กำกับโจ้ในเรือนจำของเปรมผมก็จะถามโจ้ผู้กำกับโจ้ยิงโจ้ครับมีเรื่องนี้จริงไหมจริงครับถ้าเขาบอกจริงครับช่วยบอกชื่อหน่อยได้ไหมแต่ผมยังไม่ได้ทำนะอย่าไปตื่นเต้นคุณเดชาผมไม่ใช่คนที่ดีที่สุดผมเป็นคนเลวแต่ความเลวผมเมื่อเทียบกับคุณแล้วผมมั่นใจน้อยที่สุดอยู่ในระดับไมครอนคุณเข้าใจปะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมได้ประกาศสัจวาจาแล้วว่าผม รับคำท้าคุณเดชานะฮะคุณเดชารอหน่อยรอนิดหนึ่งแล้วท่านผู้ชมรอด้วยและท่านผู้ชมจะเห็น ปรากฏการณ์อันหนึ่งปีหน้าซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจะต้องเข้ามาให้ความสนใจเพราะว่าจากนกเขาจุกรูตัวหนึ่งกลายเป็นหมาขี้เรื้อนร้องเอ๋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 งคอยดูภายในปี 2568 อย่างแน่นอนครับ
คุณสนธิก็ตอนแรกเริ่มต้นมายังไงก่อนนะ ในขณะที่ตั้มกำลังโดน ทนายเดชาก็โผล่ขึ้นมาสนับสนุนตั้ม ตอนหลังก็เปลี่ยนท่าที คุณสนธิก็ตำหนิ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีการท้าทายจะจัดให้โน่นนี่นั่นนะครับต่อมาทนายเดชาก็คงจะเมาไวน์อ่ะแกก็ชอบดื่มไวน์นะเมาไวน์ ก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะปากไวไปหน่อยไปโพสต์ข้อความ นะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะก็ท้าทายนะกล่าวหาคุณสนธินะตอนนั้นก็เลยฟัดกันอุตลุดคุณสนธิก็เลยจัดชุดใหญ่ นะครับให้ทนายเดชาและเตรียมจะจัดชุดใหญ่มากและยืนยันว่าจะไม่ยอมให้มีการขอขมาเกิดขึ้น ก็มีคนมาถามผมนะว่าตกลงคู่นี้เขาจะเป็นยังไงแต่ก่อนหน้านั้นอธิบายก่อนนะฮะ ตั้มเนี่ยไปหาเรื่องคุณสนธิก่อน นะครับพอไปหาเรื่องคุณสนธิปุ๊บ ท้าดื่มเยี่ยว71แก้ว อ้างว่าเงินที่รับมาเนี่ย นะฮะจากเจ๊อ้อยเนี่ย เป็นเงินที่ให้โดยเสน่หาให้มาลงทุน นะครับสุดท้าย ตำรวจออกหมายจับ และก็โดนข้อหาฟอกเงินและก็ไม่ได้รับการประกันตัว ซึ่งผมเรียนไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะฮะไฟกันระหว่างคุณสนธิกับตั้มเนี่ย ผมว่าตั้มไม่รอด เรียบร้อยโรงเรียนจีนก็ปรากฏว่าก็เป็นอย่างที่เห็น ตั้มไม่โดนแค่ออกหมายจับงานนี้ติดคุกยาวเลยนะครับเพราะศาลไม่ให้การประกันตัว ตำรวจก็คัดค้านการประกันตัว ทราบว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะ บอสพอเนี่ย แจ้งความดำเนินคดีกับตั้มพร้อมกลุ่มทนายดีมทีมอีกนะครับซึ่งตำรวจกองปราบปรามเนี่ย ไปสอบปากคำ นะบอสพอในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับและยังมีคดีต่างๆที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นคดีโน่นนี่นั่นพนงพนันอะไรต่างๆที่มันจะตามมาซึ่งก็ดูว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน นะครับก็ทราบว่าจะมีอีก นะครับ ทนายเดชามาจากไหนนะบางคนในกลุ่มของนายอินผู้ปิดทองหลังพระนะก็บอกว่าทนายเดชาคือสะเก็ด <laughs> ระเบิดของทนายตั้มนะที่มาตก นะ แกไปเชียร์ผิดคน เชียร์ผิดฝ่าย แล้วก็ อาจจะมีส่วนหรืออาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับเรื่องของดิไอคอนหรือคดีอื่นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะถามว่าใครชนะ ผมว่ายังไงคุณสนธิก็ชนะ ไม่ใช่ 100% นะล้านเปอร์เซ็นต์ชนะล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ จะไปออกทีวีตอบโต้กับอาจารย์ปานเทพเนี่ย ผมว่าเดชาเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยมันหืดขึ้นคอ นะครับ ซึ่งผมก็ทราบอีกมีคนร้องเรียนไปยัง ASTV เนี่ย ร้องเรียนไปยังอาจารย์ปานเทพจำนวนมากเรื่องของทนายเดชา สารพัดเรื่อง บางเรื่องเป็นคดีแล้ว บางเรื่องไม่เป็นคดี ทนายเดชา ไม่ได้เปิดศึก นะครับ เฉพาะคุณสนธิไปเปิดศึกสอบสวนกลางไปเปิดศึกกับตำรวจกองปราบปรามอีกโอ้ย นะฮะ ไปเข้าข้างตั้มเปิดศึก จัดหนักชุดใหญ่นะฮะนั่นหมายความว่า งานนี้เนี่ย ถ้าคุณสนธิเปิดเนี่ยตำรวจจัดชุดใหญ่ให้กับทนายเดชาแน่ๆนะครับจริงๆเนี่ยผมก็เตือนทนายเดชาไป2รอบนะ ทนายเดชาเขาก็ไม่หยุด นะผมก็เตือนไป2รอบจนไม่รู้จะว่าไงจริงๆก็รู้จักกันดีนั่นน่ะอาจารย์ปานเทพคุณสนธิ ทั้ง ทุกฝ่ายรู้จักกันหมด แต่ทนายเดชาก็เดินผิด นะครับและปัญหาจะตามมาเยอะแยะเลย ตามมาอย่างไม่หยุดเลย นะแล้วก็จะเป็นปัญหาใหญ่ นะเกิดขึ้น นะแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงและผมเป็นห่วงมากก็คือคดีดิไอคอน ถ้าตำรวจแจ้งตัวการร่วมขึ้นมาแล้วโอ้โห งานนี้ นะฮะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ถ้าสมมุติมีความผิดนะ ถ้าเป็นการมีการแจ้งข้อกล่าวหาตั้มขึ้นมาเรื่องของการโชคทรัพย์ กระทำเป็นขบวนการเป็นตัวการร่วมเนี่ยสมมุตินะผมสมมุติเฉยๆนะ โอ้โห คราวนี้เดือดร้อนนะทนายเดชาก็โดนร้องเรื่องของมัญญาทนายความไว้ที่สภาทนายความด้วยนะซึ่งตอนนี้มันจากคดีตั้มเนี่ยสภาทนายความก็โดนด้วย โดนฟาดไปด้วยว่าทนายยุคนี้เป็นยังไงมาเริ่มต้นมาจากอะไร <laughs> รายการโหนกระแสของช่อง3ช่อง3ก็สร้างเรตติ้งนะครับเพราะตอนนี้ต้องปลดพนักงานถึง 30% นะครับเพราะว่า คนดูน้อยลง คนมาใช้นิวมีเดียมากขึ้น นะครับก็เลยทำให้ต้องสร้างทำเรตติ้งมากขึ้นมากขึ้นทนายเดชาทนายตั้มก็เกิดมาจากรายการโหนกระแส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถานีโทรทัศน์ช่อง3จริงผมก็เคยทำฝ่ายข่าวมาก่อนแหละ นะฮะทำมาหลายปีมาก่อนดูแล ศูนย์ข่าวภาคเหนือ นะครับ ก็ เอางี้ดีกว่าสำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่าทนายเดชาสู้ไม่ได้หรอกแค่ปานเทพก็เหนื่อยละแค่อาจารย์ปานเทพก็เหนื่อยละ ผมถามหุ้นส่วนคิดว่าระหว่างคุณสนธิ กับทนายเดชาเนี่ย ไกลถ้ามาโต้วาทีกันหรือมาสู้กันในกลยุทธ์ต่างๆใครชนะ นะครับ ถามหุ้นส่วนเลย นะฮะตอบคำถามใต้คลิปหน่อยคิดว่าใครเป็นคนชนะการนี้ระหว่างคุณสนธิกับทนายเดชา ทิศทางไหนใครจะเป็นผู้ชนะ และจุดจบของมัน จะเหมือนกรณีตั้มโดนหรือไม่แต่ด้วยความห่วงใยฮะทนายเดชานะจริงๆก็ ไม่น่าเลย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติ ความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิน พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติ ความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิน พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย